ดีครับทุกท่าน พบกันยามค่ำนะครับผมก็ตอนนี้ น่าจะไม่ค่ำแล้วนะฮะเกือบ3 ทุ่มนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาชมพระเนื้อดินกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็หยิบเอา นางพญานะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นางพญานี้จะมีหลายพิมพ์นะฮะเข่าโค้งเข่าตรงพิมพ์สังคติ ครับพิมพ์อกนูนพิมพ์ เทวดานะฮะอกแฟบนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ มีหลากหลายนะครับแต่ที่เราจะพบเจอกันบ่อยก็เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะฮะเข่าตรงก็ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะเข่าโค้งก็คือดูตรงนี้นะครับ เข่าโค้งนะครับ แขนนะครับแขนท่านจะ วางมาเหมือนตะขอนะครับบางคนเขาก็เรียกว่าเหมือนตะขอตกกุ้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะว่ากันไปนะครับเส้นเล็กๆนะฮะบางทีบอกเส้นเล็กๆไล่จากศอกมาตรงปลายขานะครับก็ต้องมีนะฮะหูนะครับหู เชื่อมมา จนมาถึงเป็นสังคตินะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเล่ากันมานะครับตำราเล่มไหนก็พยายามจะเขียนกันแบบนี้นะครับเขียน เป็นทอดๆกันมานะครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจพวกนั้นนะฮะผมไม่ได้สนใจเพราะว่าพระเนื้อดินอายุหลายร้อยปีจะมานั่งดูตำหนิ ใครเป็นคนต้นคิดนะครับว่า ตอนที่ คนเขาสร้างขึ้นครั้งแรกใครเป็นคนมาบอกว่าจะเป็นตรงต้องมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับ มันมีได้นะครับสิ่งที่พวก ชี้ แนวทางว่ามันต้องมีเส้นตรงนั้นตรงนี้ มันก็เป็นไปอย่างที่เขาพูดนั่นแหละครับแต่ว่าเราไม่ควรเอามาเป็นตำหนิว่าพระแท้ต้องมีหรือว่าพระเก๊ต้องมี มันอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างตรงนี้ผมเชื่อแบบนั้นนะ ว่าพระเนื้อดินหลุดขนาดแขนตรงเนี้ย มันเคยมีเม็ดแร่อยู่มันก็หลุดออกไป เม็ดแร่ในที่นี้หมายถึงพวกเม็ดกรวดนะครับพระ นางพญาเนี่ยจะมี พวกเม็ดแร่ต่างๆนะครับเม็ดแร่หมายถึงว่าพวกกรวดสีขาวขุ่นขาวใส นะครับมีสีทับทิมนะฮะสีน้ำตาลนะครับแล้วแต่นะครับ ถ้ามัน พวกนี้จะลอยอยู่ข้างบนก็จะเห็นได้ชัดนะฮะแต่บางองค์ก็จะจมอยู่แล้วก็ พอจมอยู่มันก็จะเหมือนเป็นสิวอะสิวที่ไม่เกิดอะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะแต่องค์ไหนที่มันโผล่ขึ้นมาก็จะเห็นได้ชัดนะครับอย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างตรงเนี้ย โผล่ขึ้นมาเราก็เห็นฮะแต่องค์ไหนที่ไม่โผล่เนี่ยก็จะมี นูนนูนนูนทำให้เราได้เห็นว่ามันมีพร้อมจะโผล่ขึ้นมาถ้าเนื้อดินตรงนั้นเปิดนะครับการตัดก็จะตัดเฉียงขึ้นก็จะทิ้งร่องรอยนะครับเวลาตัดพวกเม็ดแร่เม็ดไรนี่นะฮะที่มีเนื้อดินเนื้ออะไรมันก็จะขูดไปตามรอยนะครับขูดไปตามรอย นะครับ องค์นี้ผมชอบดินตรงที่ว่า แยกชั้นน่ะ แยกชั้นน่ะลองสังเกตดูนะครับดินข้างบนเป็นอีก ดินข้างบนจะเป็นดินแบบเหมือนละเอียดกว่านะครับแยกกันเป็นชั้นๆทำให้เราดู เนื้อดินได้ว่าเป็นพระที่มีความแข็งมากนะครับผมทีนี้เรา มาดู เนื้อหาด้านในดีกว่านะครับองค์นี้จะมีคราบขี้กุคราบขี้ดินน้ำดินติดอยู่นะครับจะเห็นสีส้มๆไหมฮะ องค์จริงๆเนื้อจริงๆก็จะเป็นพวกนี้เนี่ยแต่พวกน้ำเนี่ยน้ำนวลดินนะฮะนวลดินแล้วแต่ว่านวลดินนั้นจะเป็นนวลดินที่ไหนนวลดินมี2ลักษณะนะนวลดิน ที่เกิดขึ้นจากการทำครั้งแรกนะคือน้ำละอองน้ำ ที่มัน ดินที่เขามาทำพระแล้วมันไม่แห้งอ่ะมันหมาดมันก็จะมีน้ำขึ้นมาและอีกนวลดินอีกชนิดหนึ่งก็คือพวก ผงดินละเอียดที่เกาะเข้ามาเกาะตามซอกต่างๆในระหว่างที่พระถูกแช่อยู่กับดินนะครับ นี้เรามาดูเนื้อกันดีกว่านะครับ เนี่ยองค์เนี้ยนะครับ เนื้อจะแห้งและเก่ามากนะครับ ดูตรงศีรษะท่านนะครับจะมีเม็ดแร่นะครับนี่คือเม็ดแร่พระนางพญายังไงก็ต้องมีนะครับ จะถามหาความสวยงามของพระนางพญาว่าให้ผิวเรียบๆตึงๆนี่ แสดงว่าองค์นั้นเก๊แน่นอนนะครับพระนางพญาต้องเป็นดินลูกรังนะฮะดินลูกรัง ดินลูกรังหมายถึงว่ามี พวกเศษกรวดเศษหินติดมานะครับเนี่ยเม็ดแร่จะเต็มเลยนะครับมีหลากหลายสีสันนะครับมีตรงหน้านี่ก็มีนะครับเห็นไหมตรงหน้านี่เห็นชัดเลยมีหลายหินใสนะครับพวกนี้หินพวกนี้นะครับเม็ดแร่พวกนี้ต้องไม่มีความคมแล้วนะครับ เพราะผ่านการเวลา กัดกร่อนมานะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ดูนะครับเนื้อจริงกับเนื้อที่ถูกปกคลุมตามผิวก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ตรงสังคตินี่ก็จะเห็นเม็ด แร่อยู่ตรง จมอยู่นะครับ จะสวยมากนะฮะจะออกสีน้ำตาลเรือๆนะครับผม องค์คลิป ครั้งหนึ่งที่ผมเคยเอามาลงหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่อยู่ละ จะเป็นเม็ดทับทิมเลยนะครับ จะออกสีทับทิมเลยสวยมากนะองค์นั้น แต่องค์นี้เขาพยายามไล่หาอยู่ว่าจะเจอไหมนะครับ ก็จะมีพวกกรวดนะครับ แต่ดินจะมีความแห้งนะครับ นะฮะ นวลดินตรงนี้ผมสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นนวลดินที่เกิดจาก พวกผงดินละเอียดที่มาปกคลุมภายหลังนะครับ ปกคลุมภายหลัง ก็เหมือนพวกขี้กุนั่นแหละครับ เอาพูดกันง่ายๆ ก็เหมือนพวกขี้กุแต่มีความละเอียดกว่านะครับ ดูดินแบ่งแยกเป็นชั้นเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นชั้นเลย มีร่องรอยของการตัด ผมให้ดูด้านหลังนะครับ นะฮะ มีความเหี่ยวความย่นอยู่ในตัวนะครับ นี่คือพระเนื้อดินพระนางพญานะครับ เราสามารถดูความเหี่ยวความย่นความแห้งของเนื้อดินนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะเอาความสวยงามหรือว่าเอาเรื่องถูกตำหนิพิมพ์เนี่ยของเก๊เขาทำได้กันหมดแล้วนะครับ แต่ความแห้งของดินพระเนื้อดินเผาสมัยเดี๋ยวนี้ทำให้แกล้งเก่ามันดูง่ายนะครับ มันจะไม่เก่าธรรมชาติ นะครับ นี่ พวกน้ำเหนอะน้ำคราบดินเหนอะที่เขากดนะครับ ดูลางๆก็ยังจะเห็นเป็นรอยมืออยู่นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านข้าง นี่ด้านหน้านะครับ ดู ชม ได้อย่างชัดเจนนะครับผม ก็ขอทิ้งท้าย คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ พักผ่อนนอนหลับ สุขกายสบายใจนะครับ ตื่นมาก็ขอให้ร่างกายหายเมื่อยหายเหนื่อยนะครับผม พรุ่งนี้ก็ต้องไปเจอ กับ การทำงานเจอปัญหาอีกมากมายหลากหลายนะครับ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าการทำงานย่อมมีอุปสรรคนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 บอกว่าอย่าเอา อุปสรรคมาเป็นปัญหาในการทำงานนะครับ ผมชอบคำนี้ของท่าน การทำงานที่ไหนย่อม มีปัญหาและย่อมมีอุปสรรคนะครับ แต่อย่าเอาอุปสรรคและปัญหามาทำให้เป็นปัญหาในการทำงานนะครับ นี่คือ ผมสรุปย่อๆมานะ แต่ประโยคที่ท่านพูดจะสวยงามฟังแล้วเข้าใจง่ายกว่านะครับ แต่จับใจความคือว่า อย่าเอาอะไรมาเป็นปัญหาทำงานมันย่อมมีปัญหากันทุกที่แหละทำไปนะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จเองนะครับ ก็ขอสวัสดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ